เข้าเกมแบบช้าๆ เฮ้ยนี่เลยมันจะเข้าเร็วๆวะเนี่ย เร็วๆเลย นี่ โอเคนะครับ อันนี้เพิ่งรู้ โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Baby in Yellow เห็นว่ายอดวิวเยอะดีก็เลยทำคลิปต่อครับ นี่ Baby in Yellow ไม่เป็นไร ข้ามฝีนดินแดงนี่แมวน้อยแล้วไม่ตาย คนอยู่ <laughs> กูอยากกลับเลยเอาเร็วกระต่ายหน่อย แกเป็นอะไรหรือเปล่ากระต่ายหน่อย นี่ ขอโอ้โหพูดไปด้วยไอ้มาแหกเลย ลืมเก็บวิญญาณนี่ว่าเอาทำไมแม่งต้องมาเก็บวิญญาณใหม่วะพี่คือ ไม่รู้อ่ะทุกคนนี่ อันนี้ทุกคน โอเคปีนขึ้นไปเลย นี่เข้าสู่แอมหน่อยแมวหน่อยทำไมกล้องมันเอียงแบบนี้เนี่ยแมวหน่อย นี่เข้าไปเลยเอา เป็นไรเปล่าแมวหน่อยโอเคนะคนค่อยย่องค่อยค่อยย่องค่อย เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ไม่โอ้ไม่บรอดนะเนี่ยอันนี้ คือบางครั้งเสร็จจำไม่ค่อยได้ นี่ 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 เชียร์และยอนแบบไม่ถึงนะครับ ห้องมันช่างมืดไปเรื่อยๆซะเหลือเกิน แมวหน่อยแกต้องอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ แมวน้อยไม่ด้วยไปด้วย <laughs> ไปด้วยมันมีอะไรแปะหรือเปล่าวะเสียงเชี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ยเกิดอะไรเชี่ยอะไรขึ้นอ่ะ กำลังเลยความอยากเหลือ หาประตูมิติ อย่าให้เขาเห็นโอเค แมวหน่อยหาฉันมาทำไมนี่ โอเค นี่ อ้าวอยู่นู่นเฉยเลย เดี๋ยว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 เก็บตับไปกี่ ไอ้นี่อะไรเนี่ยโอเคทุกคนเก็บมา อ๋อเก็บมาใส่นี่นี่อ่ะจริงๆกูก็รู้ นี่ครับแล้วก็ใส่ นี่แล้วก็ อันต่อไป หยิบมาสิ มึงจะอะไรตั้งหนาวะ อ่ะใส่เลย เอาผิดอันเหรอ เบอร์ อะไรกันนึงมันอยู่ไหนวะ มันจะหาจากอ้อยน้อย เมียวน้อยเวลาใส่อะไรอะบอกดีๆหน่อยนะ นี่ตามแมวน้อยไปเลย ดีๆทาง มันก็ไม่ได้สูงนี่หว่า ให้ใส่คาน <laughs> วันหยุดวันนี้เราจะมาทำฐานต้มนะครับ หยิบไม้เยอะๆเลย ระเบิดระเบิดเลย รีบเร็ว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  โอ้เรียบร้อยครับ มันไม่น่าไว้ใจกูกลับไปใช่ไหม โอ้โห ไม่กระปุกชิบปะอุ้ยคนดูได้แต่ตกใจทั้งไม่ตกใจอ่ะแมวน้อยเอ้า ไปห้องนี่ค่ะช่างเถอะ โอเค เดี๋ยวซ้าย เชี่ย โอ้โหเปิดประตู เปิดออกดู
เปิด
หลังไม้
ไม้
อุ้ย ตัวอะไรนี่เอาไอ้นี่ไปมาช่วยเองได้
ยน
<laughs> เป็นสนิมขนาดนี้ใช้ได้แล้วเนี่ย
ใจ
นี่ครับไปเลยนะครับอันนี้เสียงน้องผมนะ
ยน
มาทางนี้กันดีกว่าไปเลย ขอบใจ แต่คราวหน้าไม่ต้อง <laughs> นี่ทุกคน ไปเลยไปใส่ให้น้องหุ่นยนต์เลย แมวเอาแมวไปอีกแล้วแมวไปเร็วเกิน ไม่ได้ให้ลูกไม่ได้ให้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย สรุปมาช่วยเราจริงไหมเนี่ย และอย่างในนี้ไม่ค่อยเหมือนนิทานแมวเลย นิทานแกะกับนิทานกระต่ายนี่เหมือนนะแต่นี่คือไม่เหมือนเลย นี่เสียบเล่นยากครับมันคือไม่ได้เกมดีๆนี่เอง น้องชาติแบดทำไมมันดูใหม่ทันทีเลยหลังจากขึ้นมาเนี่ย เอ๊ะ เออ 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 เออชิบหายละ ด่านยากๆ ชิบหายเล่นยากชิบเป่งเลยแล้วไม่ต้องมาเริ่มสามรอบใหม่โอ้ย ทางนี่ให้สั้นๆนะ เล่นเนี่ย พอเล่นมึงก็ตั้งใจเล่นหน่อยดี แต่คนดูก็ไม่สนุกแทน ตัดดีไหมเนี่ย ไม่รู้แหละ เล่นไปก่อนแหละ ให้คนดูไปก่อนแหละเวลาคนดูมันจะเล่นมันจะได้รู้ว่าเล่นยากโคตรๆไอ้เกมนี้ ว่าไงครับพี่ กากาดง่ายครับโอ้ยเดี๋ยวครับค่ะ มือผมหมดเดี๋ยวบินโลกหัวใจไม่ได้ โอเคเบลก็ได้ว่าเด็กหน่อย ไม่เดี๋ยวเบลก็ได้นะนิว โอ้ย เสียงมันคุ้นๆอะ มันไม่น่าไว้ใจนะทางนั้นอะ
ยน
Hey love you เจ้า นี่ แกเหลือแค่ตรงตูดนะไอ้หนูหน่อย จุ๊บจุ๊บโอ้โห เพื่อน เดี๋ยวพาไปซ่อมเด้อ เห็นไหม เห็นไหมกูเป็นใครสมน้ำหน้าหัดทำตัวดีหน่อย ไม่ให้เลยหรอกว่าผมกล้ามาใกล้ เออใช่ เข้ามาใกล้จัดเลย อือหือ เยียบ ทางไม่น่าไว้ใจแปลกๆอ๋อแล้วคุณจะเอาเข้ามายังไงเนี่ยเวทกับไม่ ห้องนี้ไม่ต้องเปิดครับ ทำไมต้องเปิดให้เป็นรายการว่ามันจะ กินลิขสิทธิ์ ไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมึงเปิดเอาขนาดเนี้ย อยู่ว่าตอนมึงเปิดเพลงนี่แหละติดลิขสิทธิ์ล้วนๆตอนนี้ ไม่ติดหรอกครับ คนติดเนี่ยไม่ใช่ใครครับ YouTube นี่แหละมันจะ ไม่มีอะไรติดทั้งนั้นไม่มีลิขสิทธิ์อะไรทั้งนั้น YouTube เงียบๆเลย นี่ แล้วก็ เย่ในที่สุดผมก็บินได้ไปแล้วนะคะพี่เดี๋ยวผมไปซ่อมลิฟต์ก่อนเอ้าที่ไหนวะ ก็บอกแล้วกันจะไปซ่อมลิฟต์ไปดูตรงลิฟต์สิโอเคนูโน่โอเค ไอเด็กน้อยอย่าเพิ่งตะโกนพี่ขอโทษไม่น่าไว้ใจเลยอะ เดี๋ยวพี่เบลน้ำมันก่อนนะ จะออกมาก็ได้นะพี่ไม่ว่าอะเอามาให้หมด <laughs> เอามารวมให้หมดเลย เอามารวมให้หมด <laughs> ไขควงเอาไหม เอามาให้หมดเริ่มจากสิ่งแรกเลยเอาประแจไปใช่ไหมอ่ะเอาไป ไปเร็ว อือหือใครมาร้องเพลงวะ มาร้องเพลงได้อยู่นี่ อ่ะเอาน้ำมันไป เอาน้ำมันโนเกียไป ต่อมาก็คอร์สใช่ไหมกุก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  อ่ะ เตรียมรออยู่เนี่ยตอนเนี้ย ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกรู้อยู่แล้ว บ๊ายบายเกินไปชาติหน้าฮ่าฮ่า นี่ เอาไอ้นี่ไปเล่นก่อนไหมเดี๋ยวพี่เอาใส่ตรงนี้ อู้ลิฟต์มาแล้ว
ใส่เสื้อตอนไหน
เมื่อกี้แล้วจากนะโอเคนะครับเข้าไปเลย
ตอนที่น้องหลับ
อะ โอเคเข้าไปเลยนะครับ เกิดที่อะไรขึ้นโอ้โห มารอนี่เนี่ยไปด้วยไม่พอเลยพอไปเอกสิเอก teleport มาเป็นได้เนี่ย นี่ห้องแลบ เชี่ยเว้ยเด็กเอเลี่ยนเมื่อกี้มันเอเลี่ยนนะจัดเลย สวัสดีเอามาดิ เสียพูด speedrun ด้วยเพื่อน อ่ะเปิดเลยเปิดเดี๋ยวนี้ เปิดแล้วนะครับ ไม่ได้ดิเอาปืนมาไม่กูไม่มีของ กูยังไม่ครบเลย มานี่ ลงหม้อซะ หุ่นยนต์ตัวหน่อยของคอย หุ่นยนต์ตัวหน่อยอุ้ยดอกไม้อะไรนี่ ตรวจสอบว่า นิวจัดการมันก็จัดการนี่แหละ เรียบร้อยครับกลายเป็นดอกชบาต้มทันที มาดิ ไอ้หัวในใจ ผมรู้แล้วต้องทำยังไง ต้องมาผสมกันใช่ไหม มันได้สีชมพูเดี๋ยววัดวิทยาศาสตร์ไม่ได้ช่วยเลย วิทยาศาสตร์ได้ช่วยไหมเนี่ย อ่ะเตรียมขวดไปละ ขวดแตกเหมือนเดิมคือโยนที่ไหนแตกหมดเลยขวดนมสมัยก่อนมันสร้างยังไงวะเนี่ย ไปเก็บกันเลยมาแล้วเด็กๆก็ไม่ต้อง ตื่นขึ้นมา ขอโทษน้องเฮ้ยังอยู่เนี่ยแต่มาแบบใจดีหน่อยนะ ให้บาไทยก็ได้อ่ะวันนี้อะไรอ่ะเอาไปกินเลยเด็กหน่อย เดี๋ยวมันจะตามนิวไปไม่ได้นะนิวน้องพี่ขอโทษอ่ะ นี่ครับ ทางนี่มันแปลกๆ ฮะเอามาทำอะไรเนี่ยอ๋อ หมดละ นั่นเด็กหน่อยมึงมาเลยแล้วหาห้องเหรอ อยู่ตรงนี้ซะ เอาไอ้นี่ไปกินด้วย รู้ครับอันนี้ผมรู้ ไปเล่นอยู่ระดับนึงอ้าวไปเลย คนดูไม่ถูกใจสิ่งนี้ ให้เร็ว แมวแมวแมวแล้วมองเธออยู่เด้อมองเธออยู่เด้อ มันมองไม่ถึงไง มองเธออยู่เด้อแต่มันมองไม่ได้เลย เอา หมุนแล้วไง มองทำไมเนี่ย แล้วก็หายตัวแมวกูมันเร็วจริงๆสมัยเนี้ย ทำไมไม่ฮอตเบย์เป็นถังแก๊สแบบช่อง Easy Boy วะ <laughs> อันนี้ดูเหมือนจะจำรหัสได้อยู่ไม่ต้องบอกก็ได้นิวนิวมึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมึงไปอยู่ตรงนั้นหับห้องเหรอ นั่นนี่ ไม่ต้องเลย อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวนี้ ว้าย <laughs> นิวไม่เป็นไร โอ้ย มึงนี่ชอบโยนใส่นิ้วเนาะหน่อยจิกโอ้ยเจ็บ <laughs> คอบิดเลยโอ้ย ไม่เล่นไม่เล่นมันเจ็บ คุยกับน้องครับ โอเคนะครับ
ต่ออีก
อยู่เดี๋ยวนี้
ต่ออีก
อ่ะ เอานิ้วขึ้นไปด้วย
ต่อ
แมวไปเร็วต่อไปเร็วขนาดนึกว่าใดเด้อแมวหน่อย
แมว
เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยรหัสให้นะครับ โอเคครับ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ โฆษณาอะไรไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ถูกแล้ว อ่ะ นี่วงกลม อ่ะ บอกแบบง่ายๆเลย มึงนี่ก็จำได้เกินอีกเว้ย คนดูยังไม่ได้รู้เลย ลงมาแล้วเด้อ <laughs> พิกาบู
ด้านบน
เดี๋ยวพี่เอาของมาก่อนเด้อ
เอาหมีนี่หน่อยด้านบน
ดูเหมือนต้องเปิดนะ มาเด้อน้อง เดี๋ยวพี่ใส่ฟิล์มเด้อ ผมสะสมจริง มานี่ อ๋อ รอเตรียมล้างเลย ยังไม่มืดพอใส่ฟิล์มไปเลย ล้างฟิล์มไปเลย เป็นแค่อะไรจากนั้นคุณก็ทำแบบนี้ เสร็จทีนี้มันก็จะทำงานอีกครั้งนึง
ว้าว
โอเคนะครับ ไหนลองออกไปดูข้างนอกซิว่า นี่มันเป็นยังไง โอ้ สวยงามทันทีเลย เอาอีก อ่ะ แต่ว่านี้ขอเล่นเล่นๆนะครับ อ่ะ ภาพเก่าๆมึงมันอยู่นี่นี่ คือย้อนเวลาแบบย้อนเวลาจากแบบนั้นอะแล้วประตูมันก็ปิดเองอัตโนมัติด้วยนะเนี่ย เครื่องล้างฟิล์มสมัยก่อนมันเป็นแบบนี้เหรอวะเนี่ย เวลาถ่าย นี่ ไหลโลด
สามมา
ฮ่าฮ่ากลายเป็นรูปที่สดใสทันทีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างสดใสหมดครับ ยกเว้นข้างบน
ฟัน
มันมีสวิตช์คนอื่นถ่ายสวิตช์ก่อนกูอะถ่ายอะไรเลย เล่นๆก่อนเด้อ คอยไปเอาอะไรกับเนื้อเรื่อง นี่ครับ ใส่ไปโลดยังไม่เสร็จเลยนะครับ เอาผิดฟิล์ม นี่ครับ เดี๋ยวกูเตรียมฟิล์มนี้ถ่ายไว้เลย อ่ะ แล้วจากนั้นก็ เอาไปใส่ เปิดรีบเปิดเลย ใส่สวิตช์แล้วก็รีบถ่ายเลย มานี่ฟิล์ม แต่ก่อนเคยเป็นต้นไม้กากๆใช่ไหม ดูดิ อันเก่ามึงมาพังตรงนี้เลย
ไอโป
นี่ครับ ทำไมมันมีต้นไม้แทนวะ คนสร้างเฮ้ยเน้นรายละเอียดเกินไปเปล่าฟู่ นี่ จากนั้นก็เอามาล้าง นี่ครับ โอ้โหเหล็กเป่งเลย โอ้โหย ล้างหมดซะ โอเค สวัสดีต้นไม้ดุร้าย ฮะ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉีดสเปรย์ไปเลย อ่ะ ฮะ เมื่อกี้มึงเป็นต้นเขียวๆ เมื่อกี้มึงเป็นต้นชมพูชมพู ทำไมมึงเป็นต้นเขียวๆได้วะ มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อ้าว มึงนั่งรออยู่ตรงนี้เลย หน่อย เมื่อกี้มึงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอะ เมื่อกี้กูอยากเพิ่มสีสันเฉยๆนะ กูเลยถ่ายไปนั้นอะ อันนี้ไหนเราแบบสีฟ้ากับ สีชมพูมันจะเป็นยังไงวะ นี่ บายบายยา กลายเป็นสีเขียวเรืองแสงทันทีเลย ไป ใส่ไปโลด อ่ะ หนูกินมัน เหลืองครับไม่ได้ ไปแล้ว เด็กน้อยไปแล้ว เดี๋ยวแบบเอาเนื้อเรื่องก่อนแบบ สีแดงกับสีเขียวครับ นี่ แม่งเหล็กชิบเป่งเลย นี่เป็นสีฟ้า ไหนดูซิมันจะเป็นอะไร นี่ครับ อ่ะไหนดูสิ อ้วนไม่ได้โม้โอ้โหอ้วนแหละโอ้ยเอาขึ้นหัวได้บ่ไม่ผมไม่มีวันเอาขึ้นเด็ดขาดมึงนี่มันก็ชั่วจริงๆนะนิว ไปเลย เอามันไปเลย โอ้ห้องแม่งสั่นทั้งห้องเลย เออ แต่ว่าเป็นปกติเลย เดี๋ยวกูเอายาบวมให้มึงกินอีก รับรองเลยว่า วัวแบบไม่ได้โม้เลย
ดูไหมดูไหม
ยิงเล่นๆอ่ะขอยิงเล่นๆก่อนนะ
เออ
ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันห้อง <laughs> ไปแล้ว เอาไปแล้วไปแบบง่ายๆดีเหรอ อ่ะไม่ต้องทำอะไร โอ้ย มันจะมาพ่อไง <laughs> แต่แนวชิบหายเลยมานี่เด็กเว้นใจเย็นๆนิวใจเย็นๆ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 ใจเย็นโอ้โห มึงก็เร็ว เดี๋ยวกูจัดการอีกน้อยนึง มึงไม่ต้อง ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวทำไมก็ ยัง นี่แล้วทำไมมึงต้องดุขนาด
ตังโทรหาแม่หน่อย
นี้วะเนี่ย มึงไม่ต้องดุขนาดนี้นะ
โทรหาแม่หน่อย
เออแม่ แม่นั้นอะ
อะไร
แม่ยังไม่มาเลย
โทรหาแม่หน่อย
อย่าเพิ่งนะเนี่ย มึงจะไม่ให้กูโทรเลยใช่ไหมนะ ผมรู้ละ หลังจากที่ไอเด็กเวรนั่นโอ้ยมึงก็ไปไกลเกิน ทำไมไม่ให้ทำเลยวะเดี๋ยว มึงจะให้กูทำยังไงเนี่ยทีเนี้ย เดี๋ยวแต่ก่อนในเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นี่หว่า
ไม่ตอน
นี่หว่าเอ้ย เดี๋ยว คือกูต้องอุ้มนิวใช่ไหมน่ะ กูต้องอุ้มนิวก่อน ค่อยเอาอ่ะ
อ้ามันมาแล้ว
นิวใจเย็นๆนิวมึงใจเย็นๆก่อนมึงใจเย็นๆก่อน
ได้
หยิบนิวมึงใจเย็นๆก่อนมึงใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวมึงยืนให้ไม่ใช่เหรอ นิวมึงใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน ทุกครั้งที่นิวไปมันก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย อย่าเพิ่งไปนิวกูเอาเอง จะยังไงเนี่ยหายแล้วไงกูหยิบเด็กยังไงเนี่ยทีนี้กูจะเอายังไงเนี่ย ยิงเล่นๆก่อนนะ อย่างนี้นี่เอง มึงเปลี่ยนเนื้อเรื่องซะเก่งเชียวคนสร้างเฮ้ย ไปเลยเที่ยวเรียบร้อยไปแล้ว ในที่สุด <laughs> โอ้โหวิภาคอยู่เลยวันเนี้ย พูดสเปรย์ไปโรด คลิปนี้มึงจะชั่วโมงแล้วเนี่ย นี่เก็บเกี่ยว โอเค ทำไมมันมีพิรุธแปลกๆนะ ตรงเนี้ย
No no no
โอเคนะครับไปแล้วนะครับ กูโกรธแค้นมึงนะเนี่ยมึง หาปัญหาก่อน จัดการก่อนนะครับ บอร้อนแน่ๆเดี๋ยว โอ้พระอาทิตย์กูจากพระอาทิตย์กูกลายเป็นดวงตาใช่ไหมเนี่ย อย่าพึ่งนะพระอาทิตย์ขอหลับก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยว เล่นแค่2 chapter นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว chapter หน้าก็แบบ อันนั้นนะครับ
ตีตีตี